ยาวลงไปในทุกหมู่บ้านทุกตำบลให้ได้ อาจจะไม่ได้ทุกเกือบจะทุกหมู่บ้านแต่ทุกตำบล
600 เมตรนะครับ นะก็ได้การประสานจากท่านสสนราพัฒน์แก้วทองนะครับเพราะหมู่8
ก็จัดสรรงบประมาณประสานงานงบประมาณลงมาให้กับพวกเราให้ได้นะครับเช่นเดียวกันครับในอนาคตเนี่ยเมื่อกี้ก็มีเสียงกระซิบมาเปิดถนน ที่ได้เคยประสานงานไว้ในช่วง ปี 53-54 ที่ผ่านมา ก็ต้องกลับเรียนกับพวกเรานะครับว่า ทุกโครงการทุกงบประมาณนั้นนะครับ เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใย และโดยอย่างยิ่งตัวผมเองนั้น พยายามได้นำเสนอให้กับท้องถิ่น ได้ เสนอโครงการไปเยอะๆให้กับทางส่วนราชการส่วนกลางเพื่อที่จะได้ เห็นความสำคัญคือความต้องการของพวกเรา ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปประสาน แล้วก็แจ้ง ให้กับทางหน่วยงานเขารับทราบว่าพวกเรามีความจำเป็นและเดือดร้อนอะไรบ้าง ก็จึงได้รับการจัดสรรงบประมาณลงมา ช่วงอุทกภัยหรือน้ำท่วมที่ผ่านมา หลายคนก็ประสบปัญหาหลายคนเจอภาวะน้ำท่วมหลายคนก็เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค บางคนก็บอกว่าหนี้เก่ายังไม่ได้ชำระ ก็ต้องจะสร้างหนี้ใหม่ และสิ่งที่ ผมไปที่ไหนก็มักจะได้ยินพี่น้องเกษตรกรเรียกหา ก็คือเรื่องโครงการส่วนต่างหรือเงินประกันรายได้ เพราะเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยพวกเราจริงๆ คนมีนามากนาน้อยนาเล็กตรงไหนทุกคนได้ประโยชน์จากโครงการได้รับเงินให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้เราไปใช้สิทธิโครงการจำนำ ถ้ารัฐบาลเขารับฟังปัญหาแล้วเขาอยู่ข้างกับพวกเราเขาก็คงจะ มาฟังพวกเราแล้วก็เอาไป กำหนดเข้าเป็นมติครม.ที่จะช่วยเหลือพวกเราได้ แต่หากรัฐบาลนั้นเขาไม่ฟังหรือไม่สนใจ สิ่งที่พวกเราเรียกร้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายแล้วก็จะทำให้รัฐบาลเขาเองนั้นก็คงจะขาดความน่าไว้วางใจหรือเชื่อถือจากพวกเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรายังยืนยันนะครับว่าถ้าโครงการ ถ้าเราได้กลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันนะครับว่าเราจะกลับมาใช้โครงการประกันรายได้ก็คือจ่ายเงินชดเชยหรือเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องแทนระบบโครงการจำนำเพราะเรา มั่นใจได้เลยครับว่าระบบจำนำนั้นเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรค และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตการคดโกงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเรา ตัวแทนทั้งท่านกำนันท่านนายกทั้ง คนที่ทำงานอยู่ที่สาขาพรรคประชาธิปัตย์เราพร้อมที่จะรับฟังข้อมูลจากพวกเราเพื่อไปเป็นเสียงสะท้อนในสภานอกจากถนนแล้วก็จะมีเรื่องของแหล่งน้ำสาธารณะคูคลองต่างๆเราก็พยายามที่จะได้ประสานกันมาเพราะรู้ดีว่าพวกเรานั้นส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับเราทำไร่ทำนาทำสวนกันเนี่ยนะครับต้องใช้น้ำ และที่ห่วงใยและก็อยากจะบอกกับพวกเราว่า สิ่งที่ห่วงใยก็คือเรื่องของเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องข้าว การเปลี่ยนเราพบปัญหาเยอะมากนะฮะพบการทุจริตเยอะมากแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความไม่ชัดเจนหรือความไม่เข้าใจ ในเรื่องของนโยบาย พวกเราเองก็บอกว่ารัฐบาลเขาบอกจำนำกันทุกเมล็ดแต่พวกเราไปถึงเวลาแล้วไปแล้วก็บางคนได้จำนำบางคนไม่ได้นะครับระยะเวลาก็เช่นเดียวกันพวกเราเจออุปสรรคเรื่องของน้ำท่วมนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะมีข้าวไปจำนำได้